แซ่บขนาดจ้าพี่น้อง
จนเบิด
จนเบิดถาดเลย โอ้ ซดหัวน้ำอีก ซดน้ำนัว
ก็เอาเลย
มึงรอดก็รอด ถ้ามึงตายหิก็มา เอาเงียบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินตำซั่วนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตำเต็มพระถาดเลย กินแซ่บๆ เอาลุยๆ มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ตำปันหลานๆกินมื้อนี้ ตำเต็มถาดใหญ่เลย แซ่บอยู่ซิว เอิ้นพี่น้องกินนะแม่ ลง ตำซั่วข้าวปุ้น
พี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า
ผักบุ้งก็มีจ้ะ
มื้อนี้เฮ็ดแซ่บแซ่บ
ผักบุ้งก็มี ผักชะอมก็มี ผักอีเลิศก็มี กินหลายคนแซ่บจ้าพี่น้อง มักกะฝากกดไลค์ กดติดตามหน่อยเด้อค่ะ
เจ้าว่าเป็นกำลังใจให้เลยเด้อค่ะจ้า
น้องตันหยงบอกเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ <laughs> โอ้ เป็นจั่งใดฝีมือแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ โอเค
อันนี้ดอกข่าจ้ะ ดอกข่ากินก็แซ่บ ก็แล้วแต่ไผมัก บางคนก็บ่มัก บางคนก็มัก ฝากติดตามรับชมอันเพจสาวอีสานบ้านนาคำหน่อยเด้อจ้า มานี่ ฟังนะ <laughs> กินหลายคนแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ซ้อนมันบ่แซ่บ ใส่มือมันจังแซ่บ มันจังนัว <laughs> มันนัว
มาเด้อมากินนำกันด้วยจ้า
เดี๋ยว ตันยงบอกมากินนำกันเด้อจ้า
แซ่บๆพี่น้อง
เดี๋ยวเตะ <laughs> เดี๋ยวบอกกินอย่างเดียว
ลุงกำลังยัด
<laughs>
ยัด
กำลังแซ่บ
300
ผักอีเลิศก็งามงามจ้ะพี่น้อง นี่มีแต่ยอดมัน ฝนตกใส่มันก็เลย ออกหลาย แตกยอด จวดก็น่ะ อ่ะ พอจะซดน้ำก็ซด ยง <laughs> ตอนบ่กินกินแต่น้ำ
อุ้ยพี่น้องจะแม่แซ่บ
<laughs> แซ่บหลายจนส่ายหัวบ่ ไอชิวก็แซ่บให้ไอชิว
มันเต็มว่ะ มันเต็ม
ไปหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดพี่น้อง มันฮ้อนแดด <laughs> มาได้กิน กินซั่วข้าวปุ้นเด้
โอ้ย หิวข้าวอยู่นี่
มานะ
ตั้งได้ต้องกิน
<laughs>
ให้กูบ่กิน
มามามา บอกเรามากิน กินนำกันมันจะแซ่บ
กูบ่กิน
กินนะ อ๋อ
โอ้ย หิวข้าวอยู่นี่
สูดโลด สูดโลด
ถ้าละว่าเที่ยง
<laughs>
ถ้ามีมึงเฮ็ดซื้อเติมมาหากิน
ฮะ
มีมึงซื้อเติมขนมโลตัส
ขนมปัง
จวดเนี่ยแต่ข่อยมักจวด
ถ่ายคลิปอยู่เลย
กินหลายคนมันจะแซ่บ
โอ้ เขาเห็นนี่ คำใหญ่ปานนี้
เฮ็ดวิดีโอเลย
โอ้ ซิวเต็ก
โม่มาบ่ฮะ
กินเลย ห่าน ห่าน
น้อยสักเนาะ
กินเลย
มาค่ะ
แซ่บมาอยากกิน มันยากเลย เรือนะกะละมังพุ่นอีกกะละมังหนึ่งพุ่น
กิน
ตามอีก
กิน
รอบสอง
กิน
เอิ้นพี่น้องกินนำแห้งแซ่บแห้งจวด
มาเด้อพี่น้องแซ่บละ
เห็นบอกตันยงบอก เอิ้นพี่น้องมากินนะกัน
เดี๋ยวไม่อิ่มไม่ต้องมา
เอาพักกะลายเขาละ
กินเข้าไป เห็นยัง
จะเข้าเรา
นั่นแหละอยู่เนี่ย
ฝากติดตามรับชมเลยด้วยจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเลยสิอันเฮ็ดแกงเฮ็ดให้เบิ่งหาแนวกินมาเฮ็ดให้เบิ่งอีก
โอ้
<laughs> ไปแล้วล่ะ
เข้าก่อน
ยับมาค่ะพี่ยับมา
ซึ่งน้ำอะไรแข็งข้าวปุ้นกูโมกหลายพวก
อืม
โมกหลายพวกยังบ่เป็นเลย
มาเลยครับพี่น้องกินสมนำกัน
อืม
อิ่มอิ่ม
ฮะ มาได้ตำซั่วได้ นอน
ไปซ่อนตามบัดนี้
อืม
เดี๋ยวแม่บ่เบิ่งหื้อกันแล้วก็บ่ได้ไปคือเอาเนาะก็เบิ่งก็ไปเขาละเมื่อยล่ะบ่ได้ไป
เราเมื่อยเออเรานอนนี่
เราจะถามเราก่อน
แซ่บขนาดครับพี่น้อง
ฝากเพื่อนพี่น้องกิน
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน
มาเด้อครับพี่น้องเด้อมากินตำซั่วนำกัน
กินอยู่หน้าเล้าเลยจ้ะ
มื้อนี้ตำซั่วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ได้บรรยากาศ <laughs>
จางหักใส่มือมันจังเข้มมันจังรสชาติพอดี
ฝากไปยังคนอยู่ทางกรุงเทพ สาวอีสานเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเฮ็ดงานโควิดกะ
สู้
หลายป้องกัน สู้ๆกันทุกคน
เด็ดดีกูด
อย่าลืมรักษาอันสุขภาพแต่ละคน
กินท่าหันบ่เท่ละ
มักสาวอีสานบ้านนาคำกะกดไลค์บ่มักกะกดไลค์เด้อจ้า
อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มักกะกดบ่มักกะกดบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่งเด้อจ้า
อย่าลืมกดติดตาม เมื่อถึงจึงไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับพวกเรา เมื่อพวกเราลงคลิปใหม่ๆ ก็จะกดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs> นะ
กินหลายคนแซ่บ ยับเข้ามาชิว
อิ่มเลย
บ้า
เดี๋ยวเบิด
กำลังแซ่บเลย
เอาเดี๋ยวข้าวปุ้นเอามาเหอะ
เอาอีก เอาอีก อิ่มละ ไปก่อน
มันกะละมังเหรอ
เออ
ตัวอยู่เสื้ออีกเหรอ
ข้อยนี่มักข้าวปุ้น
อ๋อ เอามาเลยจ้ะ เอาตัวนั้นกะละมัง
ข้อยยังมักหลายข้าวปุ้น หมดข้อยยังบ่เซาน่ะ เล็มกินจนหมด คือเจียงตับหมา แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮ เจอเบิดเหรอ
พอปะเนี่ย
หมดเลย
เอา
คน คน เอาค่อยคนเนาะ เจ้าเคยคนนะ คนเลย
เออ กิน กิน กิน
เดี๋ยวเพิ่งคน
อ่ะ กิน
มันกำลังเผ็ดนี่ เผ็ดเตอ โอ้ย จะแม่นแซ่บเด้ หวานขนาด
เอากิน กิน
เผ็ดกินแล้วนะ
แซ่บมากครับ บ่ทันได้เปิดหน้าเลย ได้ครึ่งหน้าข้อย
คำสุดท้ายแล้ว
เปิดหน้าก่อนครับ
ปิดซากก่อน อ๋อ คำบ่มักก็กดไลค์ ฮะ คำมักทั้งสองก็กดแชร์ด้วยจ้า
<laughs> น้องตันยงว่า
อะไรวะ โคตร
บ่มักก็กดไลค์ บ่ก็ได้ บ่มักยังให้กดไลค์อยู่ <laughs> แซ่บขนาดจ้าพี่น้อง
จนเบิด
จนเบิดถาดเลย
อันนี้กินเหรอ
แฮ่งเผ็ด แฮ่งแซบ แฮ่งนัว
เป็นเอื้อม
<laughs>
แซ่บหลาย
น้องตันยงแฮ่งแซบ แซบหลาย โอ้ ซดหาน้ำอีก ซดน้ำนัว
ก็เอาเลย เอาอีก เอาอีก
<laughs> ปลาแดกนัว โอ้ สิกินแต่ปลาแดกมันบ่
อร่อย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า
คาบแล้วลูก
ยง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ มีการสะดุดอีก <laughs> เอามือบอก
ฮะ
มี เอา
เบิ่งก่อน
ดูกันเลย ดูว่า
อัน